MVP เลยนะครับสำหรับมิลลินะครับหรือมิลลิดนุภาคณาธีรกุลครับแรปเปอร์สาวชาวไทยตัวเล็กแต่ว่าความสามารถเนี่ยเยอะมากนะครับได้รับโอกาสไปขึ้นแสดงโชว์ในเวทีเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่าง Coachella Valley Music and Art Festival 2022 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับถือเป็นศิลปินสัญชาติไทยคนแรกนะฮะที่มีโอกาสได้ขึ้นเวทีอย่างโคเชล่าเวทีที่ศิลปินทั่วโลกเนี่ยใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะได้ขึ้นไปโชว์ผลงานของตัวเองนะครับและก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีนักร้องสาวอย่างลิซ่าแบ็คพิงค์นะฮะที่เป็นชาวไทยเหมือนกันเคยขึ้นเวทีนี้แต่ก็ขึ้นในนามของวงแบ็คพิงค์นะฮะไม่ได้ขึ้นเป็นศิลปินเดี่ยวอย่างน้องมิลลิเนี่ยนะฮะก็ได้รับคำชื่นชมมากมายนะครับกับเพลงที่เธอนำขึ้นไปร้องครับก็คือเพลงสุดปังครับที่มีท่อนแรปที่เขาเรียกว่าฮุกท่อนคิวนะฮะไม่ว่าจะเป็นคำว่าเสาไฟกินรีต้นละแสนรถไฟสมัยร.5 ใช้มา120 ปี ก็เป็นอะไรที่จิกกัดแสดงออกถึงแนวคิดตรรกะของคนรุ่นใหม่อย่างน้องมิลลินะฮะที่มองว่าอะไรหลายอย่างในประเทศเราเนี่ยมันยังล้าหลังนะฮะอย่าไปพูดมากครับเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องร้องเอาอีกนะครับแถมยังมีช็อตที่ ป๋าเต็ดเนี่ยป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมเนี่ยชมเลยนะฮะว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีพลังจริงๆกับการนำข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นไปทานบนเวทีนะฮะเพื่อให้ฝรั่งหรือว่ามังคุดเนี่ยได้รู้ว่ามะม่วงกับข้าวเหนียวเนี่ยมันวางด้วยกันเนี่ยแล้วก็ตักเข้าปากอย่างเงี้ยมันอร่อยครับตอนแรกนึกว่าขนมจีนครับไม่ใช่ฮะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับอารมณ์คล้ายๆตอนลิซ่าเนี่ยพูดว่าอยากกินลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์น่ะก็ทำให้ลูกชิ้นทอดธรรมดาเนี่ยโด่งดังไปทั่วประเทศครับยอดขายเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านครับแน่นอนครับว่าการนำของไทยๆขึ้นไปโชว์เนี่ยได้รับการชื่นชมแล้วก็มองว่าเนี่ยฮะคือพลังของเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยถูก โฆษกของนายกตู่เนี่ยฟ้องร้องเกี่ยวกับการวิจารณ์ มาตรการโควิดที่ดูจะล้มเหลวนะฮะก็ มิลลี่ออกมาพูดปุ๊บโฆษกดิ้นนะฮะดิ้น ตืดๆเลยฮะเนี่ยฮะคือสิ่งที่เด็กตัวเล็กคนหนึ่งเนี่ยทำแล้วก็หลายคนบอกว่า คนที่มีความสามารถแบบนี้ควรจะได้รับการสนับสนุนที่มากกว่านี้นะฮะก็ ตอนนี้น้องมิลลิก็ถือว่าโกอินเตอร์แล้วครับเพราะว่าได้ไปร่วมงานกับ 88 Rising นะฮะ เป็นบริษัทเพลงสัญชาติอเมริกันที่มีแนวคิดในการผลักดันศิลปินเอเชียเนี่ยขึ้นไปในระดับโลกนะฮะมี นักร้องดังๆอย่าง ลิชไบอันหรือเจ้าลิชชิก้านะฮะโจจิ แล้วก็อะไรเนี่ยไฮเฮอร์บราเธอร์ก็คือเป็นศิลปินที่จะได้ร่วมงานกับ 88 Rising เนี่ยต้องเป็นศิลปินที่ได้รับการยอมรับในเอเชีย แล้วก็พร้อมที่จะขึ้นสู่ระดับโลกนะครับ ถือเป็นอะไรที่วันนี้เนี่ยคนไทยเราภาคภูมิใจกันมากนะครับ กับน้องมิลลิ นะฮะแรปเปอร์สาวคนเก่ง ก็เดี๋ยวไปดูคลิปของน้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่กินข้าวเหนียวมะม่วงหรือจังหวะที่บอกว่า รถไฟไทยจะไปโคราชตดดังปะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกเลยครับนี่ลาไปกันครับ สวัสดีครับ
เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง